สวัสดีครับทุกคนมาพบกับคุณครูโอ๊ตเหมือนเดิมนะครับในช่องครูบ้านนอก channel นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับการเขียนจดหมายส่วนตัวเป็นการสื่อสารซึ่งมีเนื้อหาเป็นเฉพาะบุคคลเช่นเราเขียนจดหมายถึงพ่อถึงแม่ถึงญาติพี่น้องหรือถึงเพื่อนเพื่อเราจะสื่อสารบอกเรื่องราวที่เราต้องการให้บุคคลต่างๆได้รับทราบในจุดประสงค์ที่เราอยากจะสื่อสาร เช่นตัวอย่างในจดหมายอาจจะเป็นจดหมายขอโทษจดหมายแสดงความขอบคุณนะครับจดหมายแสดงความเห็นใจจดหมายแสดงความยินดีนะครับ จดหมายขอโทษนะครับก็จะเป็นการชี้เนื้อหาเกี่ยวกับ ข้อผิดพลาดของผู้เรียนเช่นได้แสดงกิริยามารยาทไม่สุภาพรู้สึกผิดต่างๆและเราก็เขียนแล้วใช้ถ้อยคำที่สุภาพและความเป็นจริงเพื่อให้เกิดความสำนึกผิดไม่ใช่แก้ตัวนะครับ ต่อมานะครับจดหมายแสดงความขอบคุณก็คือ การเขียนจดหมายขอบคุณผู้เขียนที่ได้รับน้ำใจเช่นได้รับการช่วยเหลือที่เป็นสิ่งของได้รับการเลี้ยงอาหารคำแนะนำเมื่อเราได้รับสิ่งของนั้นมาแล้วเรารู้สึกซาบซึ้งใจเราก็ต้องเขียนโดยใช้ถ้อยคำที่กล่าวชมเชยดีงามเพื่อเป็นการรองรับที่ดีเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนที่ได้รับนะครับ ต่อมาการแสดงความเห็นอกเห็นใจก็เป็นการเขียนจดหมายการเห็นใจต่อผู้อื่นที่ได้รับความสูญเสียจากเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ประสบอุบัติเหตุถึงแก่กรรมถึงแก่กรรมก็คือการเสียชีวิตนะครับการเจ็บป่วยการตกงานเราก็จะเขียนในถ้อยคำที่ต้องเห็นอกเห็นใจปลอบโยนเสนอความช่วยเหลือเท่าที่เราจะสามารถช่วยได้นะครับ ต่อมาจดหมายแสดงความยินดีจดหมายแสดงความยินดีก็คือเป็นกรณีที่ได้เป็นผู้ประสบโชคดีอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นได้บุตรคนใหม่ได้ตำแหน่งงานใหม่ ถือว่าเป็นสิ่งที่ เกี่ยวกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของบุคคลนั้นนะครับ การเขียนจดหมายในโอกาสต่างๆย่อมมีเนื้อหาสำนวนภาษาตลอดจนวิธีการเขียนต่างกันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้เขียนและผู้รับ รวมถึงเราควรคำนึงถึงหลักของการเขียนจดหมายด้วยนะครับเราควรเขียนให้ถูกหลักการเขียนจดหมายนะครับ หลักการเขียนจดหมายมีดังนี้นะครับ 1. เขียนถูกต้องตามรูปแบบการเขียนจดหมาย 2. บอกจุดประสงค์ชัดเจนมีเนื้อหาครบถ้วนอ่านเข้าใจง่ายใช้สำนวนภาษาถูกต้องชัดเจนสุภาพเหมาะแก่บุคคลหรือกาลเทศะ 4. เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงสะอาดไม่มีรอยลบขีดฆ่า 5. ใช้กระดาษเขียนจดหมายหรือซองกระดาษเหมาะแก่ผู้รับนะครับเราต้องดูให้ถึง1ก็คือ เนี่ยอันนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของบุคคลก็คือกาลเทศะนะครับ รูปแบบของคำขึ้นต้นคำลงท้ายคำเรียกแทนบุคคลจะมีดังนี้นะครับถ้าผู้รับคือพระสงฆ์คำขึ้นต้นก็จะขึ้นว่านมัสการคำลงท้ายก็ขอนมัสการมาด้วยความเคารพอย่างสูงผู้เขียนก็จะแทนตัวว่า ผมกระผมดิฉันผู้รับคือพระสงฆ์เราจะใช้คำว่าท่านพระคุณท่านหรือพระคุณเจ้า บิดามารดาก็คือพ่อแม่ของเราเราจะเขียนคำขึ้นต้นว่ากราบเท้าบิดาหรือมารดาที่เคารพ คำลงท้ายด้วยต้องลงด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงถ้าผู้เขียนต้องเขียนว่าหนูลูกผมหรือชื่อเล่นของคนคนนั้นผู้รับเราจะเขียนว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับเมื่อเราเขียนถึงญาติผู้ใหญ่เราจะต้องขึ้นต้นด้วยว่ากราบเท้าคุณป้าคุณน้าคุณอาที่เคารพแล้วแต่เลยนะครับ คำลงท้ายก็จะด้วยคำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงเหมือนกันกับบิดามารดาของเรานะครับผู้เขียนจะต้องเขียนแทนตัวเองว่าหลานผมหนูหรือว่าชื่อเล่นก็ได้นะครับผู้รับก็ตามลำดับญาติของเรา ต่อมาพี่คำขึ้นต้นเรียนพี่ชายพี่สาวที่เคารพหรือกราบ จุดๆที่เคารพคำลงท้ายก็ต้องว่าด้วยความเคารพจะไม่มีอย่างสูงเหมือนญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ผู้เขียนน้องผมดิฉันเหมือนเดิมผู้ตอบรับเราจะเป็นคุณพี่หรือพี่นะครับสำหรับเพื่อนเราจะคำขึ้นต้นว่าสวัสดี ใครดีสวัสดีแมวเพื่อนรักสวัสดีเปรมเพื่อนรักอะไรแบบนี้นะครับคำลงท้ายเราต้องว่ารักและคิดถึง ผู้เขียนต้องแทนได้ว่า ฉันเราหรือชื่อเล่นผู้รับก็จะเป็นเธอคุณหรือชื่อเล่นของเพื่อนคนนั้น ถ้าในกรณีของน้องเราต้องว่าน้องน้องจุดๆหรือ จุดๆน้องรักก็ใส่ชื่อแล้วก็ลงท้ายว่าน้องรักนะครับคำลงท้ายก็รักและคิดถึงผู้เขียนต้องเขียนว่าพี่หรือฉันผู้รับเธอหรือน้องหรือชื่อเล่นของน้องคนนั้น ในกรณีบุคคลทั่วไปที่เราไม่คุ้นเคยเราต้องเขียนว่าเรียนใครแล้วก็บอกไป เรียนคุณจุดๆที่นับถือก็บอกไปนะครับคำลงท้ายก็ขอแสดงความนับถือผู้เขียนจะเขียนว่าผมกระผมหรือดิฉันผู้รับถ้าเราแทนชื่อเขาจะใช้ว่าคุณหรือท่านนะครับ เรามาดูรูปแบบของการเขียนจดหมายส่วนตัวนะครับ ถ้าอยู่บนมุมสุดของกระดาษเราก็เขียนที่อยู่เช่น ถ้าคุณครูใส่ที่อยู่ของโรงเรียนบ้านซับบอนก็122หมู่5ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอย บรรทัดที่2ก็อยู่ในบรรทัดเดียวกันที่อยู่ใน เส้นเดียวกันเลยที่อยู่อีกหนึ่งบรรทัดแต่ว่าอยู่ตรงกันกับคำว่าที่อยู่ก็ใส่จนถึงจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วเราก็ขยับมาอีกนิดนึงเราก็เป็นวันที่ แล้วก็ชิดหน้ากระดาษบรรทัดต่อไปคำขึ้นต้นเราจะเขียนเรื่องนี้ถึงใครถ้าถึงพ่อแม่ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพใช่ไหมครับ ยอดเมื่อเราชิดปุ๊บแล้วก็บรรทัดต่อไปเรามาย่อหน้าที่1เรามีจุดประสงค์เขียนในโอกาสอะไรเราก็เขียนไป ย่อหน้าที่2เมื่อเรามีจุดประสงค์แล้วย่อหน้าที่2เราต้องเขียนถึงแสดงความรู้สึกว่าเราอยากอะไรกับเขาเช่นจุดประสงค์ ก็คือเขาเอาของขวัญสมุดหนังสืออะไรมาให้การแสดงความรู้สึกเราต้องว่าขอบคุณใครนะครับเราเขียนไปนะครับคำลงท้ายก็จะเหมือนที่คุณครูสอนมาเบื้องต้นนะครับแล้วแต่ในจุดประสงค์แล้วแต่ความรู้สึกที่เราเขียนลงไปนะครับให้เราเอา คำขึ้นต้นลงท้ายนั้นมาเปรียบเทียบใส่ในการเขียนนะครับส่วนเนื้อเรื่องเนื้อหาก็ ที่มีก็มี4จุดประสงค์4เรื่องที่คุณครูได้กล่าวเบื้องต้นนะครับก็นำมาเขียนนะครับ คำลงท้ายลายมือชื่อก็คือลงชื่อตัวเอง ต่อมานะครับตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างของการเขียนจดหมายส่วนตัวเห็นไหมครับเขาเขียนที่อยู่ของเขาที่อยู่ปุ๊บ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 จนถึงรหัสไปรษณีย์นะครับย่อมาอีกนิดนึงก็สอใส่วันที่นะครับอันนี้เขาเขียนจดหมายถึงใครเอ่ย มีคำว่าเพื่อนรักสรุปแล้วเขาเขียนจดหมายถึงเพื่อนคำว่าสวัสดีแก้วการเพื่อนรักฉะนั้นแล้วเขาต้องเขียนจดหมายถึงแก้วการนะครับเมื่อเราคำว่าสวัสดีชิด หน้ากระดาษ บรรทัดนี้แล้วบรรทัดต่อมาเราต้องย่อหน้าอีกหนึ่งย่อหน้าเพื่อเขียนวัตถุประสงค์เขาเขียนถึงวัตถุประสงค์ของเพื่อนเขาเรื่องอะไรนะครับแล้วเมื่อเขาหมดปุ๊บบรรทัดต่อมาเขาจะย่อหน้าอีกก็เขาจะแสดงความรู้สึกตัวนั้นอีกหนึ่งอย่างตามที่ เบื้องต้นที่คุณครูสอนไปนะครับจะมี2หน้ากระดาษและให้เอ่ยคำว่ารักและคิดถึงก็จะต้องตรงกับวันที่นะครับและสุดท้ายเขาก็ลงชื่อเห็นไหมครับอันนี้เป็นต้น ฉะนั้นแล้วนะครับเอางานก่อนเอางานนะครับให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อน ตามรูปแบบแบบฟอร์มแบบนี้ให้ถูกต้องนะครับถ้าใครไม่ถูกต้องคุณครูจะให้กลับไปเขียนใหม่จนถูกต้องนะครับเนื้อหาเนื้อความไม่สำคัญเท่าไหร่คุณครูอยากให้ความสำคัญกับรูปแบบของการเขียนให้ถูกต้องนะครับงานที่1ก็คือให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะครับ นอกจากเนื้อหาของจดหมายที่สำคัญแล้วมันยังมีหน้า จ่าหน้าซองจดหมายที่สำคัญการเขียนจ่าหน้าซองก็จะต้องเขียนชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรให้ชัดเจนและผนึกดวงตราไปรษณียากรให้ครบถ้วนตามราคาที่กำหนดนะครับ เรามาดูตัวอย่างการจ่าหน้าซองของจดหมายอันนี้จะเป็นรูปแบบของจ่าหน้าซองจดหมายนักเรียนนึกถึงสมมติว่าเราคุณครูมีซองสีน้ำตาลนักเรียนเคยเห็นซองสีน้ำตาลคุณครูไหมครับแล้วคุณครูจะชอบเอากระดาษ A4 มาแปะลงนะครับแล้วคุณครูจะเขียนว่าชื่อและที่อยู่ผู้ฝากอยู่บนด้านซ้ายมือแล้วก็เขียนชื่อเราแล้วก็ที่อยู่ของเราลงไปแล้วขยับมานิดนึงให้ขยับมานิดนึงเราเขียนชื่อและที่อยู่ผู้รับ เราก็เขียนที่อยู่ของผู้รับคือใครเราก็เขียนลงไปและสุดท้ายมุมขวาบนก็เราจะ ผนึกดวงตราไปรษณียากรนะครับงานที่2นะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเขียน หน้าซองจ่าหน้าซองจดหมายนะครับถ้าเราเขียนถึงเพื่อนคนไหนเราก็จ่าหน้าซองจดหมายถึงเพื่อนคนนั้นที่อยู่ให้นักเรียนคิดเองเลยเขียนมามั่วๆเลยก็ได้แต่ว่าขอให้ครบว่ามีที่อยู่มีตำบลมีอำเภอมีจังหวัดมีรหัสไปรษณีย์นะครับแต่ว่าที่อยู่ของตนเองที่อยู่ของผู้ฝากนะจะต้องถูกต้องและชัดเจนนะครับงานในวันนี้จะมีทั้งหมดทั้ง2งานนะครับ แล้วให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ